จะเมนูไหนก็แซ่บ จะเมนูไหนก็นัว น้ำปลาร้าปรุงรสสูตรเด็ดกว่า ห้าสิบ ปีจากแม่อรุณ ความอร่อยแซ่บที่ต้องมีไว้ติดครัว จะเมนูอย่างหมูย่างแจ่วปลาร้าที่เพิ่มความนัวด้วยการหมักหมูนุ่มๆ กับน้ำปลาร้าแม่อรุณ สามเกลอ และน้ำมันหอย หมักไว้ให้ความนัวของน้ำปลาร้าเข้าไปในหมู แล้วนำไปย่างให้หอม ส่วนน้ำจิ้มแจ่ว เอาพริกแดงจินดา กระเทียม หอมแดง มะเขือเทศเผา ลงไปตำให้พอหยาบๆ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าแม่อรุณ แค่นี้ก็ได้หมูย่างแจ่วปลาร้าเด็ดๆแล้ว หรือจะเมนูอย่างส้มตำหอยแครงที่ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าของแม่อรุณ ก็อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่ม รสชาติของปลาร้าที่คนเลิฟปลาร้าต้องลอง น้ำปลาร้าปรุงรสแม่อรุณ สูตรเด็ดกว่า ห้าสิบ ปี